กี่วันไม่รู้ บวชตอนนี้มีกี่นาค สิบเอ็ดเนาะ มีสิบเอ็ดนาคเนาะเออนะสิบเอ็ดนาคนาคดีด้วยเนาะ เออ เรียกมันอย่าไปเรียกไอ้ดีนะเรียกนาคดีนะตอนนี้นาคดี ถือพรหมจรรย์นะอย่าไปใกล้ผู้หญิงนะ เออ ใกล้ผู้ชายได้อยู่ นะ นาคดี นะเพราะฉะนั้น
บวช
มีนาคสิบเอ็ดเนาะวันนี้มีโยมจาก
บวชวันที่สิบเก้ากรกฎาคม
ลพบุรีแล้วก็ นนทบุรีมาถวายพระไตร และ บริวารเนาะ ก็ปัจจัยสี่เนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุการสาธุดังๆ
สาธุ
ถึงเลยถึงเลย กล้องกลับมาหน้าเลยนะโอ้นี่พวกเราร่วมมือทำมาหากินกันเนาะ ได้เปรียบ เออนะเห็นไหม อ่า มีอะไรอีกไหมโยม